สี่นักแสดงมากฝีมือ เตรียมกลับมาช่องเจ็ด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทางช่องของเรามีข่าวมาฝาก รวบรวมมาได้ทั้งหมด สี่ ข่าวเลยนะคะ ซึ่งมีนักแสดงถึง สี่ คน ที่มีข่าวว่าจะกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้ง ซึ่งในคลิปนี้มีถึง สาม คนเลยนะคะ ที่เขาเนี่ยเคยเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดมาก่อน และจะกลับมาร่วมงานกับช่องเจ็ดอีกครั้ง ก็มีทั้งกบสุวนันท์ นุ่นวรนุช แล้วก็พิงกี้สาวิกา ส่วนติ๊กเจษฎาภรณ์เนี่ย เขาเคยร่วมงานกับทางช่องเจ็ดก็จริง แต่เขาเนี่ยไม่ใช่นักแสดงในสังกัดนะคะ ซึ่งแหล่งข่าวที่เรารวบรวมมาได้ในคลิปนี้ ก็มาจากทางดาราเดลี่นะคะ ซึ่งดาราเดลี่เนี่ยเขาก็เป็นสำนักข่าวอยู่แล้ว เชื่อถือได้แน่นอน ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรก ข่าวของนางเอกตลอดกาลมากฝีมือ กบสุวนันท์ นางเอกเจ้าน้ำตา ที่หลายคนชื่นชอบนะคะ เธอเนี่ยก็เคยกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดแล้ว หลังจากที่ห่างหายไปนาน ก็คือเรื่องน้ำเซาะทรายนะคะ ซึ่งก็นานมาแล้ว และคราวนี้เธอก็เตรียมจะกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้ง ในละครดราม่าสุดแซ่บเลย ก็คือเรื่องเพลิงกินรี ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ก็ผลิตโดยค่ายดาราวิดีโอ ซึ่งทางค่ายเองเนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วนะคะว่านางเอกของเรื่องนี้ก็คือกบสุวนันท์จริงๆ แต่นักแสดงคนอื่นๆเนี่ยยังไม่รู้นะคะ ต้องรอทางช่องเนี่ยออกมาเปิดเผยรายชื่อนักแสดงอย่างเป็นทางการก่อน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ข่าวต่อมานะคะก็คือข่าวของติ๊กเจษฎาภรณ์ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยกำลังจะกลับมาช่องเจ็ด แต่กลับมาคราวนี้ในฐานะผู้จัดละครเลยนะคะ ก็คือละครเรื่องลมพัดผ่านดาว ที่ใครหลายคนเนี่ยอยากให้นางเอกของเรื่องนี้เป็นอ้ำพัชราภานะคะ เพราะว่าจะได้ร่วมงานกับติ๊กเจษฎาภรณ์ไปด้วย หลายคนชอบคู่นี้ เพราะว่าเขาเนี่ยเคยร่วมงานกันในละครเรื่องนางสาวจริงใจกับนายแสนดีนะคะ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อนักแสดงอย่างเป็นทางการ ถ้าเกิดมีข่าวคืบหน้าเมื่อไหร่ ทางช่องของเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้กันอีกทีนะคะ ข่าวต่อมาก็คือข่าวของนางเอกสาวพิงกี้สาวิกา ข่าวนี้นะคะ เธอออกมาให้สัมภาษณ์เองเลยนะคะ ว่ามีผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดเนี่ยติดต่อมาให้เธอเนี่ยลงละครบู๊เรื่องหนึ่ง เธอบอกว่าบทเด่นเลยนะคะ แต่อาจจะไม่ใช่นางเอก ซึ่งก็มีคนเนี่ยโทรมาขอคิวเธอแล้วนะคะ เธอบอกว่าเธอพร้อมที่จะรับงานละครเรื่องนี้แน่นอน แต่ก็ต้องรอทางช่องเจ็ดเนี่ยอนุมัติอีกทีนะคะ ว่าจะให้เธอกลับมาร่วมงานหรือเปล่า ก็มาปิดท้ายกันที่ข่าวของนางเอกคนนี้ นุ่นวรนุช นุ่นเคยกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดแล้ว เมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะคะ ก็คือเรื่องเพลิงเสน่หา และมีข่าวว่าเธอเนี่ยจะกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้ง ในละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย ซึ่งเป็นละครของผู้จัดเพื่อนซี เจี๊ยบโสภิตนภา แต่ข่าวนี้ยังไม่ชัวร์นะคะ เพราะว่ายังไม่มีแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ลงข่าว เหมือนกับสามนักแสดงที่ผ่านมาที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะพอเป็นไปได้เนี่ย ก็พอมีอยู่บ้าง เธอกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดแน่นอน แต่อาจจะใช่เรื่องนี้หรือไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้ ก็ต้องรอความคืบหน้าอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะหาข่าวมาให้ และจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้แน่นอน ถ้าเธอกลับมาเมื่อไหร่ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่เรานำมาฝากในคลิปนี้ กับสี่นักแสดงมากฝีมือ ที่กำลังจะกลับมาร่วมงานกับทางช่องเจ็ดอีกครั้ง คุณกำลังที่จะรอดูผลงานของนักแสดงท่านไหนอยู่ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นให้เรารู้ด้วยนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ย ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ